สวัสดีครับ <laughs> ผมตื่นเต้น สวัสดี FC แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ FC แฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง นะฮะ ผมบ่ฮู้เนาะผมตื่นเต้น คือหลายคนหลายท่านก็ ฮู้ไปแล้ว จาก หลายๆหม่องหลายๆบ่อนนะครับ เพิ่นได้เว้าได้จากันแล้ว แต่ว่าผมก็ได้เว้า เพราะว่าเพิ่นเขาก็โพสต์ เพิ่นเขาก็ประกาศ นั่นก็คือในส่วนของน้องอุ๋งอิ๋งครับ อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเฮานี่ล่ะ อีหล่าน้อยนะครับ คมชัดลึกลูกทุ่งอวอร์ด ผมก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นประกาศแนวใด นะครับ ผมบ่ฮู้อีหลี แต่ว่าผมดีใจ ผมสิอ่านให้พี่น้องฟัง เพิ่นประกาศแล้ว เพิ่นว่าจั่งซี้ คือ www คมชัดลึกนะครับ คมชัดลึก .net ก็นี่ล่ะของกิจกรรมนี่แหละครับ ของกิจกรรมนี่ล่ะ เพิ่นโพสต์เมื่อเวลา บ่ได้ตั๋วเด้ บ่ได้ตั๋วครับ ของจริง วันที่ 22 12 นาฬิกา 54 นาที เพิ่นก็โพสต์ไป ผมเชื่อว่าหลายท่าน หลายคนเพิ่นกะจะฮู้แล้วล่ะ แต่ว่าผมเขาก็เห็นคาติดทีวีอยู่ นะครับ ไม่ถ้าดันเพลง ไม่ถ้าดันเพลงครับ เขาก็ฮอดเฮือน มื้ออื่นพบพ้อกัน เพิ่นโพสต์ครับผม เพิ่นโพสต์ว่า เปิดโผ รางวัล ประเภท ยอดเยี่ยม งานประกาศรางวัลคมชัดลึกลูกทุ่งอวอร์ด 2566 โดยงานจะจัดขึ้นในวันที่ 27 กันยายน 2566 ณ โรงละคร อักษราคิงพาวเวอร์ นี่สำหรับพี่น้องนะฮะ เพิ่นก็เลย ให้รายนามมานะครับ ก็มีรางวัลเกียรติภูมิลูกทุ่งไทย นี่แผนกหนึ่ง แล้วก็มาอีกหัวข้อหนึ่ง รางวัล แรงบันดาลใจไทยลูกทุ่ง นี่มันก็ว่ารางวัลอมตะรังสรรค์ นี่เป็นหัวข้อได้นี่ ผมอ่านหัวข้อให้ฟัง แล้วก็รางวัล คำร้องทำนองลูกทุ่งยอดเยี่ยม นะครับ นี่ฮั่นนี่มีฮั่นนี่น้องอิ๋งบ่ได้อยู่หัวข้อนี่ มันสิมีเรียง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 หัวข้อลงมา มิวสิกวิดีโอ เพลงยอดเยี่ยมเนี่ย มีนะครับ เพลงยอดเยี่ยมนี่ ฟึบฟึบฟึบ เพลงลูกทุ่งเพื่อชีวิตยอดเยี่ยม ลูกทุ่งประสานเนี่ย มาได้บัดศิลปินลูกทุ่งดาวรุ่งชายยอดเยี่ยม นี่ก็มีทิดแอม มีเฉาก๊วย เมกอภิสิทธิ์ก็มีนะครับผม บาดนี้แทนแทนแทน ศิลปินลูกทุ่งดาวรุ่งหญิงยอดเยี่ยม จะเป็นใครไปไม่ได้นะครับ ต้องมี <laughs> ข่อยตื่นเต้นเนาะ ข่อยก็บ่ฮู้ดอกว่าถ้าน้องอุ๋งอิ๋งได้อีหยังกะซ่าง คือมันเป็นเรื่องดี ถ้าคำว่ารางวัลเนี่ยมันก็คือสิ่งที่ดีนะครับ มันไม่ใช่โทษ ฉะนั้นเฮาควรสิดีใจ รางวัลหยังกะซ่างถ้าได้ นะครับ ถ้าได้มันก็คือได้ไง ถ้ามันเป็นรางวัลมันก็คือสิ่งที่ดี ก็ตื่นเต้น ขอเว้าแฮง ผมขอโทษหลายๆ ครับ โอ้ย เดี๋ยวอ่านใหม่ <laughs> อ่านใหม่ ตื่นเต้นอีหลีครับ ผมบอกเลย ช่องอื่นหม่องอื่นเพิ่นก็อาจสิลงไปแล้ว เพิ่นตื่นเต้นไปก่อนผมแล้ว มาตื่นเต้นกับผมนำแน่ ดีใจกับผมนำแน่ FC <laughs> นี่บอกว่า ศิลปินลูกทุ่งดาวรุ่งหญิงยอดเยี่ยม นี่ นุ่นนิน ชาลิสา เพลงดวงใจอสูร สังกัดสิงห์เรคคอร์ด คนที่สอง ปอยซอ เพลงอ้ายจะไปบอกไผ สังกัด V6 Music คนที่สามครับ องุ่น กันทิมา เพลงเปิดหมวกสู้ชีวิต สังกัดของ The Song นี่ คนที่สี่ครับ อุ๋งอิ๋ง เพชรบ้านแพง แห้งๆ เนี่ย แห้งๆ เพลงหอบฝันมาหลังฮ้านครับ ตอนนี้ทะยานสู่ 23 ล้านวิว ไปซอยกันอย่าลืมครับ ผมบอกแฮงโพด ผมขอโทษหลายๆ ครับ สังกัดสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ คนสุดท้ายครับ ในรางวัลตัวเนี่ยคือ แอม ชลธิชา เพลงห่อข้าวห่อข้าว สาวบ้านนอก สังกัดแกรมมี่โกลด์ เนี่ย เปิดเบิ่งอีก เบิดแล้วนะเด้อ เผื่อมีน้องอิ๋งอีก เทื่อได้อีกอันหนึ่ง มีอีกบ่ เฮ้ย แบบตกใจเบิดว่ามันบอสโจ เดี๋ยวๆ อ่านก่อน อ่านก่อน คือผมเฮ็ดหลายอย่างหลายแนวเนาะพี่น้อง คือคันสมมุติว่าผมเป็นแบบคนที่แบบเว้าข่าวโดยจังๆ เนี่ย มันก็สิอยู่เรื่องแนวนี้ตลอด แต่ว่าผมบ่ได้เว้าข่าวโดยเจาะจงไง มันก็เลยนี่นะ เดี๋ยวผมเบิ่ง ตกใจว่าหันว่ามันบอสโจ โอ้ย มีไหม ไม่เห็น ไม่เห็นบอสโจนะ ตกใจ ผู้ชาย ไผ่ พงศธร กุ้ง สุธิราช ผมตกใจ ผมว่ามันมีบอสโจนำ ดีใจอยู่ คันมันมีชื่อลาว อิหยังก็ซ่างเป็นรางวัล ถ้าผมเข้าใจบ่ผิดพี่น้อง ถ้าผมเข้าใจไม่ผิดนะ อันนี้คือโผนะครับ คือรางวัลยอดเยี่ยม ไม่ใช่รางวัลที่เราโหวต ไอ้รางวัลที่เราโหวตจะเป็นอีกอันหนึ่ง ฉะนั้นครับ ฉะนั้น <laughs> เข้าไปอ่านให้ฟังก่อน เช็ค เช็ค ฉะนั้น ป๊าด คนโหวตพี่น้องเอ้ย ผมเปิดนี่ไหม น้องอุ๋งอิ๋งในหมวด KA3 เนี่ยนะครับ KA3 ผมขอไปเบิ่งก่อน เนี่ย ตอนนี้ก็ปั่นอยู่เด้ อันเพลงอันอิหยังเกาะ ลำเพลินไอดอลโชว์ พี่น้องไปดัน ไปดันให้ฮอด 200,000 วิวนะ ซอยกัน ซอยกัน พี่น้องเฮาฮักแพงกันตั๊ว เชื่อโลดครับ ฮักแพงกันไว้ ดีกว่าซังกัน เหี่ยสิเพแตกม้างคือน้ำถืกข้าวเหนียว นั่นล่ะ น้องอุ๋งอิ๋งอยู่ KA3 น่ะแหม มันน่าสิเป็นอันอีกสาขาหนึ่ง อันที่เฮาโหวตกัน แต่ว่าอันนี้บ่น่าสิแม่นการ อันนี้บ่แม่นเฮาโหวต แต่ว่าคือแบบเพิ่นอาจจะเก็บสถิติหรือว่าอิหยังมา ฉะนั้น ถ้าเป็นคนละรางวัลกัน น้องอุ๋งอิ๋งก็ยังมีโอกาสลุ้นรางวัลใหญ่นะครับ ก่อนหน้านี้ก็ฮู้อยู่แล้วเนาะพี่น้องว่าสูสีกันกับแอน อรดีอยู่แล้ว นี่นะครับ สูสีกันอยู่แล้ว คือแบบฟึบไปฟึบมาคะแนนเบียดกันอยู่ตลอดนะครับ อันดับ 1 อันดับ 2 นะฮะ อันนั้นก็ถ่าลุ้น ผมว่าวันที่ 27 ครับ วันที่ 27 สิประกาศผล แล้วก็สิมีเทปงาน เทปงานประกาศรางวัลนี่ล่ะ เพิ่นก็จะลงเดือนตุลานะครับ พี่น้องก็ค่อยติดตามข่าวสารกัน แต่ว่านี่ วันที่ 23 มื้ออื่นนี่ แอน อรดีครับ กับบอย ศิริชัย เพิ่นสิมาขึ้นเวทีวันเปิดฤดูกาลสาวน้อยเพชรบ้านแพง ณ สนามกีฬากลางบ้านแพง โกสุมพิสัย จังหวัดมหาสารคาม เพิ่นสิร้องเพลงหยัง เนี่ย กลุ่มปิด คันสิเข้าฟ้าวเข้าครับ ไปแหง่กันมื้ออื่น หมู่เจ้าสิหนาว ข้อยบอกเลยครับ ผมบอกเลย ถ้าไปถ่ากันอยู่มื้ออื่นเนี่ย มันเพิ่นสิดึงเข้าบ่ทันนะครับ หลาย เชื่อผมโลดครับ ตอนนี้ก็อาญะเราอยู่ในกลุ่ม เดี๋ยวมื้ออื่นก็ไปพบพ้อกัน ผมก็ว่าจะไปมื้ออื่นนั่นล่ะ ไปเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้เพิ่น แต่ว่าตอนนี้ผมบอกยาวๆ ในเด้อคลิปนี้ครับ ขนนกที่เพิ่นจ่ายเงินไปนะครับ เอ้ย ที่เพิ่นสั่งไป ใส่สำหรับงานโชว์ 500,000 บาท เสร็จไม่ทันครับ เสร็จไม่ทัน เสร็จบ่ทันแล้ว บอสโจลาวแก้ปัญหาจั่งใดนะครับ บอสโจลาวแก้ปัญหาจั่งใด เฮียหน่อยครับ เนี่ย เดี๋ยวผมจะอ่านให้ฟัง เสริมไปเลย หัวข้อนี้บ่ต้องเว้าหลาย แต่ว่าอัดแน่นเข้าไปซึ่งข่าวสาร เนี่ย เฮียหน่อยครับ สุดยอด สุดยอดครับ นี่แหละคือกัลยาณมิตร ผมถึงบอกว่าพี่น้องเอ้ย มาฟังผมเว้านี่มาเป็นกัลยาณมิตรกันดีกว่าครับ กัลยาณมิตรคือมิตรที่ดี เห็นพ้องป้องกันในสิ่งที่ดี นี่ บอสโจลาวมีกัลยาณมิตรที่ดีคือเฮียหน่อยเห็นบ่ครับ ยื่นมือเข้ามาซอย ได้เฮียหน่อยเข้ามาซอยครับ อันนี้ต้องขอบคุณเฮียหน่อยคือกันเด้ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ พบพ้อกันใหม่ ถ้ามีเรื่องหยังเด่นๆด่วนๆนะครับ ก็อาจสิด่วนสำหรับผม พี่น้องอาจสิไปฮู้มาก่อนผมแล้ว บ่เป็นหยัง <laughs> เว้าข่าวเว้าแจ้งกัน โชคดีมีชัยสู่ผู้สู่คนนะครับเด้อ วันที่ 23 พ้อกัน ฝากกดติดตาม กด Subscribe นะครับ สวัสดีครับ